สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พบกันแล้วครับทาง BMC TV สถานีข่าว จะนำพาท่านผู้ชมนะครับไปดูการฟ้อนรำบวงสรวง รัชกาลที่ 5 หรือพระปิยมหาราช ของพี่น้องชาวพลหนองพอกซึ่งมีหลายหน่วยงานนะครับ เข้ามาไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนทุกหน่วยงานส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ หลากหลายนะครับ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเพื่อเป็นการฟ้อนรำนะครับ ให้กับ งานบวงสรวงที่จะถึงในวันที่ 9 ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งประเพณีตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพี่น้องชาวพลหนองพอกให้ความสำคัญนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่ในการฟ้อนรำของทุกปีนะครับปีนี้ก็เข้ามาฟ้อนรำนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อม นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมลองติดตามดูนะครับ ว่าจะมีความพร้อมเพรียงขนาดไหนจะติดตามได้ครับ
ฟ้อนไปนั่น เดี๋ยวบางคนมันห่างกับของไปนั่งว่าซื้อเขาเนี่ย แก่ผู้พี่น้องมาได้ ท่านผู้ปกครองท้องที่ที่มาร่วมดูแลลูกหลาน ดูแลนางรำของเจ้าของเด้อ เอาขนน้ำมาผิดในบ้านใส่กระติกน้ำมาห้างผิดทางนางรำอยู่ผิดเราไม่ได้ย่างไกลทำยังท่าน ว่างามขึ้นหลายเติบ จะเผาลูกเด้อ อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งพ่อแม่นบ่ให้เงยเด้อจะเผาลูกเขามาลุกจะมันเงยอยู่แต่ไปเผาลูก เอาอย่างนี้เมื่อกี้ผมเดินดูนะครับเดินไปสังเกตดู คือความต้องการของ โค้ชของเฮาเนาะ